เอาใหม่นะคะ เราถึงตัวอะไรแล้วคะ O เอานกฮูกใช่ไหมคะ ไหนลองท่องสิคะ O เอานกฮูกอะไร P pig หมู Q queen พระราชินี R rabbit กระต่าย ต่อไป S spider แมงมุม T turtle เต่าเจอแล้วไม่เคาะลูก เพราะฉะนั้นหน้า T turtle เต่าต้องเป็นตัวอะไรคะ S อะไรคะS spider แมงมุม เด็กๆเขียนเลยค่ะ S spider แมงมุมนะคะ ไม่เคาะ เอ้ยปังไม่เคาะลูก ไหนใครเขียนเสร็จแล้วยกมือขึ้น ทีนี้เด็กๆดูหน้าต่อไปนะคะลูก หน้าต่อไปมีรูปอะไรคะ มีรูป A N อะไรคะ A N มดกับ D อะไรคะ D dog อะไรคะ D dog สุนัขเขาให้เด็กๆเติมตัวอักษรเหมือนกันเลยนะคะลูก เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ รอเพื่อนๆก่อน ใครเสร็จแล้วยกมือขึ้นไว้ก่อนค่ะแอนดี้เขียน S spider เลยคะ S spider แมงมุม โอเค ทีนี้เด็กๆดูอีกหน้าหนึ่งนะคะลูก หน้านี้เขาจะมีคำศัพท์มาให้ด้วย เป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษใช่ไหมคะ มีตัวอะไรบ้างคะลูก ตัว T ตัว A ตัว N ใช่ไหมคะ เขาให้เด็กๆเขียนคำศัพท์ A N มดนะคะ เด็กๆเห็นเส้นไหมคะลูก เขาโยงเส้น ไว้ว่าตัวนี้ต้องไปเขียนในช่องไหนใช่ไหมคะ เด็กๆดูตามเส้นเลย เด็กๆดูตามเส้นดูสิคะว่าตัว
ไป
T เขาให้เขียนช่องไหนคะ ช่องสุดท้ายใช่ไหมคะเด็กๆเติมตัว T ไปในช่องสุดท้ายตามเส้น เห็นไหมคะเขาจะมีเส้นมาให้ ดูสิคะว่าตัว T เขาลากไปให้เด็กๆไปเขียนช่องไหน เขียนตามเส้นเลยค่ะนี่ เห็นไหมคะ ตัว T เขาไล่เขียนช่องไหนช่องนี้ใช่ไหม
เอแบบนี้ จีก็แบบนี้ไง
อะไรไม่ใช่ไม่ใช่
ตัวต่อไป
ครู
ตัว A ตัว A เขาให้เขียนช่องไหนคะลูก ช่องที่หนึ่งเลยใช่ไหมคะ
ตัวทีอย่าง
เด็กๆก็เขียนตัว A ไปที่ช่องที่หนึ่ง
อ้าวทำไมเอน่ะต้องตรงดิเขียนให้ถึงสุดเอาไว้ลากขึ้นมาถึงสุดเส้น
ส่วนตัวต่อไปตัว
อ่ะ
N ตัว N เขาให้เขียนช่องไหนคะลูกเขาโยงเส้นไปช่องไหน
ตรง
ช่องตรงกลาง
อ่า
เดี๋ยวคุณตามไปลูก
ต่อไปตัว
ต่อไปเอ
ไม่ถึงเส้นถึงเส้นนี้อย่าพึ่งกันก็ยังจะลา
เด็กๆเขียนให้ถึงเส้นบรรทัดนะคะลูก
นะให้ถึงเส้นออกแล้วเออลงแล้วก็เส้นนี้ก็ลงมาทางนี้ให้ถึงเส้นสุดอ่ะ เห็นไหมครูบอกอยู่ให้ถึงเส้นนี้อันนี้เอ็นไม่ถึงเส้น เอาใหม่ลากลงมาให้สุดถึงเส้นล่างแล้วก็ลากขึ้นไปให้ถึงเส้นบน อ่า
ตัว
ไม่ถูก
มาตัว T
เอาใหม่เอาใหม่ลากใหม่ลากให้ถึงเส้นล่างแล้วก็ลากตรงให้ถึงเส้นบน
นี่ใช่ไหมคะ
นะครูก็บอกอยู่โอเค อ่ะอันนี้ต่อลบมันติดหน่อยเอาลบเอาเขียนหน่อยมันไอ้นี่เล็บยาวนะเดี๋ยวต้องตัดเล็บด้วยอ่ะพออ่ะตัวทีไม่ถึงเส้นอ่ะ
คนกระดาน
มาถึงสุดก็เติมที
เดินทำไมคะลูก
อ่าเอาใหม่เลยใหม่เขียนใหม่ใหม่ ลากตรงลงมาก่อนสุดไม่ใช่ลากลงดิลากลงไม่ลากลงไม่ลากลงมาจุดเส้นนี้อ่ะลากลงถึงสุดเส้น แล้วก็ขีดข้างบน นั่น
พร้อมกันค่ะ
เออ
A
เอพูดทั้งคู่
N T N มดโอเคค่ะต่อไปดูรูป
เอ
T dog สุนัขเขียนตามที่เขาโยงเส้นเลยตัว
โ
O อยู่ตรงไหนคะลูก ตัว O อยู่ตรงกลางไปฉี่ค่ะ โอเค ตัว O อยู่ตรงกลางนะคะ ต่อไปเด็กๆดูสิคะว่าตัว G อยู่ตรงไหนคะ ตัว G อยู่ตรงไหนนะ อยู่ อยู่ช่องสุดท้ายใช่ไหมคะ นิวเยียร์ไปไหนคะ รอก่อนห้องน้ำเข้าได้แค่2 คนนะคะ ตัว G อยู่ช่องสุดท้าย
เฮ้ยคุณครูดูสิ
ไม่ล็อกประตูนะลูก
เนี่ยสแตมเนี่ย
สแตมนั่งที่ครับ ตัว G อยู่ช่องสุดท้าย
อีกแล้ว
ตัวต่อไป ตัว D ตัว D อยู่ช่องไหนคะลูก
อีกแล้ว
ช่องไหนคะ
สแตมอีกแล้ว
อยู่ช่องที่หนึ่งสแตมไม่เล่นประตูห้องน้ำครับ
ไปเลย
ตัว D อยู่ช่องที่หนึ่งนะคะ เด็กๆอ่านพร้อมกัน D O G Dog สุนัข โอเค ไปนั่งที่ก่อนเดี๋ยวครูให้ฉี่เดี๋ยวครูค่อยไปค่ะลูก เด็กที่บ้านเสร็จหรือยังคะ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วดูการบ้านนะคะลูก
บ้าน
ใช่
เอ๊ะว่าอะไรอ่ะ
แป๊บนึงนะคะ
คุณครูก็จะสอนคำศัพท์เราก็จะมาโยงเส้น
อะไร ไทยของสิ
เออ
แอนดี้หนูมานั่งที่ค่ะ
ใช่ไม่ช่วยนี้หน่อยว่านี้
ใช่ เดี๋ยวแม่จะเขียนอ่ะเดี๋ยว
P A N
แม่สอน
ไม่เล่นประตูห้องน้ำนะ
มันดูไหม
ผมชอบโรงเรียน
หน้านี้เลยการบ้านเด็กๆเปิดขึ้นมาเลยค่ะลูก ดูคำศัพท์พร้อมกันค่ะ อ่านพร้อมกัน C อ่านดังๆ C A N Can กระป๋อง ต่อไป A N N A N Man ผู้ชาย ต่อไป P A N Pan Pan อะไรคะ อะไรวะเนี่ยกระอะไร กระทะต่อไป V A N
เอ็น
Van Van อะไรคะลูกรถอะไรคะ
รถตู้
รถตู้ทีนี้เด็กๆดูคำศัพท์ตรงนี้นะคะแล้วก็ทำไมคะมาโยงเส้นจับคู่รูปภาพกับคำศัพท์นะคะลูก อ่ะอย่างเช่นผู้ชายเมื่อกี้ผู้ชายภาษาอังกฤษอะไรคะลูก ดูซิ ผู้ชายภาษาอังกฤษอะไรนะมีตัวอะไรบ้างคะ M M A A N N Man ผู้ชายใช่ไหมคะเด็กๆก็ดูคำศัพท์จากตรงนี้แล้วมาดูรูปใช่ไหมคะว่า man man ผู้ชายเนี่ยรูปผู้ชายคู่กับคำศัพท์อันไหนอันไหนคะลูก1 2 3หรือ4อันที่3ใช่ไหมคะเด็กๆก็ลากเส้นรูปผู้ชายไปหาคำศัพท์ M A N man ผู้ชายนั่นเองนะคะ เด็กๆเอาไปทำเป็นการบ้านนะคะลูกเดี๋ยวครูน้ำตาลจะพาเพื่อนๆไปทานข้าวแล้วนะคะ
ทำข้าวหมู
การบ้านมีแค่หน้าเดียวนะคะแล้วก็เด็กๆทำไมคะฝึกท่องคำศัพท์นะคะลูกสะกดก่อนไม่แย่งของกันครับไปนั่งที่ให้เรียบร้อย ยังไม่เล่นครับลูกเดี๋ยวจะไปทานข้าวแล้วไปนั่งให้เรียบร้อยก่อนไปเร็วเร็ว ไป เดี๋ยวครูจะพาเพื่อนๆไปทานข้าวแล้วนะคะลูก โอเคค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะในช่วงบ่ายนะคะลูก บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายสวัสดีครับ สวัสดีครับลูกเด็กๆไปนั่งที่ก่อนค่ะเดี๋ยวครูไปเก็บให้เดี๋ยวครูไปเก็บให้ค่ะ